สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ตามชื่อช่องเลยนะฮะตอนนี้พี่เสือก็กำลังจะพา เอฟ ซี ไป <laughs> เวลานี้นะฮะเกือบสี่โมงเย็นนะครับ ปกตินะฮะก็จะมีลุงช่างใช่ไหมครับทำหน้าที่นะฮะ ถ้าลุงช่างไม่ว่างก็จะเป็นนะลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับแต่ลุงพันธ์ก็ไม่อยู่นะช่วงนี้นะครับ คิวของเสือพาไปนะครับผม หลายท่านต้องเดาออกแน่ๆเลยนะฮะเวลาเดิมนะครับ เอ๊ะฝนจะตกหรือเปล่าครับ เอฟ ซี ฟ้ามืดมาแล้วนะครับผม มาลุ้นกันนะฮะ ขาไปหรือขากลับ จะเจอฝนนะฮะจากจุดนี้สี่แยกกุดเรือคำไป ก็ยี่สิบสองกิโลนะฮะ
ดูครับ
ครับ
พี่เสือมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม เลิกยัง ฝนตกไหม
ไม่ครับ แต่ก็อึมครึมแล้ว
เออเหมือนกันเหมือนกันตามทางนี่ก็มืดมืดมาแล้ว
วันนี้พี่เสือมารับนะครับ
ครับผมกำลังไปครับอีกประมาณสิบสามนาทีครึ่ง
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ใกล้ถึงแยกหนองแวงแล้วครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่ตรงเก้าอี้นั่งนะ
โอเคครับผม
ครับ
นึกไว้ไม่ทันขาดคำนะฮะว่าเดี๋ยวน้ำมนต์จะต้องโทรมานะครับก็ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ โทรมาแล้วตะกี้นะครับ วันนี้พี่เสือมารับใช่ไหมครับนะฮะ ตอนนี้เลิกเรียนแล้วเนาะ นั่งรออยู่ตรงเก้าอี้หน้าโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแยกหนองแวงแล้วครับผมนะอีกประมาณ สิบกว่านาทีนะก็ถึง วานอนนะครับ ฝากชมคลิปให้จบด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาเรื่องคุยกับน้ำมนต์นะเพื่อจะได้ถ่ายคลิปนะฮะ เอฟ ซี <laughs> จะคุยเรื่องอะไรดีเนี่ยวันนี้เนี่ย <laughs> เรื่องเกมเหรอเราก็ไม่ถนัดการเล่นเกมใดๆทั้งสิ้นเลยนะมีแต่เรื่องกิน อ้าว เรียบร้อยนะฮะ ขาไปเราเจอฝนแล้วนะครับผม จุดนี้ก็จะ อีกประมาณ สามสี่ กิโลนะฮะจะถึง วานอนนะครับ ฝนตกแล้วครับ นะไม่รู้ว่าที่โรงเรียนตกหรือเปล่านะนะครับเพราะว่า ถ้าน้องๆมายืนรอตรงด้านหน้าเนาะนะครับมันจะไม่มี ที่นั่งรอมันจะไม่มีหลังคานะฮะ มันเป็นป้ายรถเมล์เล็กๆนะครับ มีหลังคาหน่อยๆนะฮะ ต้องเร่งเวลาแล้วนะครับผมนะครับ โอ้ตกหนักนะฮะคุณผู้ชม ทำเวลาไม่ได้นะฮะแซงไม่ได้แล้วนะครับไม่งั้นรถสวนมาก็อันตรายนะฮะเพราะเรามองไม่เห็นนะฮะ ตกแบบนี้น่าจะตกไปทางวานอนแล้วนะครับดูจาก นะมวลเมฆที่มันค่อนข้างหนานะฮะ จะโทรหาน้ำมนต์ก่อน ฝนตกไหม
ไม่ตกครับ
อ้าวพี่เสือเจอฝนตกหนักด้วย
อ่าของผมยังไม่ตกเลย
โอ้ดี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 แต่เลยฝนมาแล้วแหละตอนนี้เลยแล้วใกล้ถึงแล้วอีกประมาณสามนาที
นี่ครับ
ครับ โชคดีนะฮะคุณผู้ชม น้ำมนต์บอกว่าที่หน้าโรงเรียนไม่ตก เออ แต่เราก็กังวลเนาะนะฮะกลัวน้องจะเปียกเนาะ โชคดีจริงๆนะครับ <laughs> แห้งสนิทเลยนะฮะตลาดวานอนของเรา โอ้ฟ้าก็ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะฮะ เออเหลือเชื่อจริงๆนะเนี่ย เป็นไปได้อย่างไร <laughs> น้ำมนต์บอกว่าส่งงานเสร็จแล้ว แต่ลืมเขียนชื่อนะฮะ ก็เลยย้อนกลับเข้ามาในโรงเรียนนะฮะมาเขียนชื่อนะฮะ เรียบร้อยยัง
ว่า
สรุปว่า
เขียนชื่อก็ไม่เขียนชื่อเขียนงาน
อืม ตอนนี้ก็รับเด็กๆนะฮะ กลับมาจากโรงเรียนถึงวังปู่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฮะท้ายคลิปนี้นะครับ พี่เสือก็พามาอัปเดตเนาะนะฮะ การทำ ห้องพี่โอมนะฮะแต่มันเกินคำว่าห้องไปแล้วเนาะ มันต่อเติมเกือบเท่าบ้านหลังเดิมนะฮะ <laughs> เกือบจะเป็นบ้านแฝดไปแล้วนะคุณผู้ชม เพราะช่วงที่ผ่านมานะฮะตลอดยี่สิบเจ็ดวันที่กลับสุรินทร์นั้นนะครับ ตอนนั้นเขายังไม่มีการเริ่มเนาะตอนที่พี่เสือยังอยู่นะเขายังไม่ได้เริ่มต่อเติมเนาะ ตอนพี่เสือกลับเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มต่อเติมนะก็ เห็นนะ ความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ชั้นล่างเนี่ยนะฮะออกกระจกเยอะมากเนาะนะครับ ชั้นบนก็ยิ่งเยอะนู่นนะฮะคาดว่าจะเป็นกระจกทั้งหมดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะ ถ้าเป็นกระจกทั้งหมดก็สวยมากเลยนะแล้วก็ติดม่านเอานะ เอฟ ซี นะไม่รู้ว่าระหว่าง ชั้นบนกับชั้นล่างเนี่ยนะฮะ พี่น้องสองคนนะน้ำมนต์โอมเขาจะแบ่งกันยังไงนะครับใครจะอยู่ข้างบนใครอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างล่างทั้งคู่หรืออยู่ข้างบนทั้งคู่นะ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ก็อัปเดตให้ทราบนะประมาณนี้นะครับผมนะครับ สวยเนาะ พี่เสือเห็นด้วยนะถ้าจะใส่กระจกทั้งหมดนะโดยเฉพาะชั้นสองนะชั้นบนเนี่ย เลิกเรียนแล้วเหรอ อ๋อเลิกเรียนแล้วนะฮะอ่ะโบกมือย้อย
เอามีจดหมายมีจดหมายเอาไปลูกไปมีจดหมายค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ๆจดหมายอะไรเหรอ
เสือพาไป
ไหนดูสิ มีจดหมายส่งมา อ๋อ <laughs> น่ารักเชียว
ไม่น่ารักเลย ไม่บัดดีลุงเสือก่อนบัดดีจ้ามาจากโรงเรียนบัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อเอาได้ตุ๊กตามาจากไหนอ่ะ
อืม
เสียไปไหนมาคะ
ไปรับพี่น้ำมนต์
เออมี มีได้แวะเซเว่นไหม
ไม่ได้แวะค่ะ
อ้า ว ลองตกใจดิอ้าว อ้าว
<laughs> ไปตลาดนัดไหม
โอ้ย เออไปตลาดนัดไหมอุ้ยไปงั้นแต่งตัวขึ้นรถ ขึ้นรถเร็วเร็วเร็ว ลูกอุ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> ไม่รู้ผู้ใหญ่หรือเด็กตื่นเต้นกว่ากันเนี่ย
ปะหมปะหม ปะหมปะหมเร็วเร็ว
โอ้ย อ่ะนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
มิวมิว เร็ว เราจะไปตลาดนัดแล้วมิวเร็ว